จะเป็นยังไงเมื่อมือสังหารผู้ลึกลับ ถูกจ้างให้ไปลอบเก็บบุคคลสำคัญของอเมริกา นั่นเลยทำให้ FBI ต้องไปดึงตัวนักโทษที่เป็นสุดยอดนักแม่นปืน เพื่อมาต่อกรกับมือสังหารลึกลับคนนั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Jackal 1997 มือสังหารมหากาฬสถานนรก และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง คลิปนี้ผมขอ 199 ไลค์ ถ้ากดไลค์กันแล้ว เราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวได้เริ่มขึ้นมาที่ผับแห่งหนึ่งครับ ในกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย เจ้าหน้าที่ FBI ของสหรัฐ ได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารของรัสเซีย พวกเขาทำภารกิจในการล้อมจับกลุ่มกาซี่มูลาด ซึ่งเป็นนักธุรกิจและนักค้าแป้ง ซึ่งมันก็ถูกจับกุมในผับโดยคาร์เตอร์ ซึ่งเป็นผู้ช่วยหัวหน้า FBI และยังมีเจ้าหน้าที่ FBI และทีมทหารของรัสเซียในการเข้าไปจับด้วย ด้วยข้อหาที่ว่าตัวของมันได้ฆ่าพันตรีนิโคลาย โดยรู้มาจากผลชันสูตรของ DNA ครับ แต่ในตอนนั้นบักกาซี่มันก็ขัดขืนและเปิดฉากต่อสู้ ขณะที่กำลังปะทะกันนั้น พันตรีคอสโลวาก็กำลังจะถูกกาซี่ใช้มีดแทง แต่เธอก็สามารถชักปืนและยิงสวนกลับไปได้ จนทำให้ตัวของมันถูกยิงและเสียชีวิต ไม่นานนักเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุกัน หลังจากที่กาซี่ถูกเก็บที่ผับโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทีเล็กเจ้าของผับที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็ได้มาฟ้องเฮลิกที่เป็นพี่ชายของกาซี่ เกี่ยวกับเรื่องที่กาซี่โดนเก็บ ด้านเฮลิกจึงถามกับทีเล็กกลับไป ว่าหลังจากนั้นทีเล็กทำอะไร ได้ตอบโต้เจ้าหน้าที่ของสหรัฐและได้ฆ่าพวกมันไหม ทีเล็กตอบว่าเขาดูเหตุการณ์เฉยๆและไม่ได้ฆ่าใคร เพราะว่าพวก FBI มากันโคตรเยอะ แน่นอนว่าด้วยข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น เฮลิกที่โกรธจัดมันก็หยิบขวานจามไปใส่หัวของทีเล็ก ซึ่งทุกคนก็โคตรตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อจัดการทีเล็กเสร็จ เฮลิกก็เข้ามาหานักฆ่าที่ตัวของมันนัดเอาไว้ และได้จ้างวานให้นักฆ่าคนนั้นไปแก้แค้นให้น้องชายของมัน โดยค่าจ้างมันก็โคตรเยอะ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 70 ล้าน ทั้งคู่ได้ตกลงเงื่อนไขกัน ซึ่งด้านนักฆ่าก็แนะนำให้ตัวของเฮลิกนั้นหลบไปอยู่นอกรัสเซียก่อนสักพัก แล้วเมื่องานเสร็จค่อยกลับเข้ามา ห้ามติดต่อผ่านแฟกซ์โทรศัพท์ และขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ห้ามมีข่าวรั่วไหล ไม่อย่างนั้นนักฆ่าคนนี้เนี่ยจะปฏิเสธการรับงานครับ ทั้งคู่ได้ตกลงกันด้วยเงื่อนไขที่ว่านี้ 2 อาทิตย์ต่อมาที่ US Embassy มอสโก หลังจากเจ้าหน้าที่ FBI ถูกฆ่าไป 7 คน พันตรีคอสโลวาก็ได้เปิดวาระการประชุม เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ที่โดนเก็บไป ด้านพันตรีคอสโลวาคาดการณ์ว่าเป็นการจ้างวานฆ่าของคนที่มีชื่อว่าเฮลิกครับ ซึ่งเป็นพี่ชายของบักกาซี่ ตอนนี้มันได้ไปเช่า hotel อยู่ที่เฮลซิงกิครับ ก่อนจะเก็บตัวอยู่ข้างในนานกว่า 5 วัน ซึ่งมันก็มีมือปืน 9 คนคอยคุ้มกันให้กับมัน และมีลูกน้องที่มีชื่อว่าโปลีตอฟสกี้เป็นผู้ช่วยประสานงานและติดต่อจากโลกภายนอกครับ ด้านเจ้าหน้าที่จึงได้ออกคำสั่งให้ตำรวจสากลไปจับตัวโปลีตอฟสกี้มาสอบสวน หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่รอช้า และได้ไปดักจับตัวของมัน หลังจากที่ได้ตัว พวกเขาก็จับมันมาทรมานเพื่อเค้นเอาข้อมูล แต่ในตอนเค้นข้อมูลนั้น มันก็หัวใจวายและตายไปซะก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่เลยได้ข้อมูลสำคัญแค่ว่าแจ็คเกิลซึ่งเป็นคำพูดซ้ำๆของมัน ที่ตัวของมันได้พูดก่อนที่ตัวของมันจะสิ้นใจ เมื่อดูคลิปการทรมานจบคาร์เตอร์ก็รู้สึกคาใจกับคำว่า Jackal ซึ่งตัวของพี่แกก็นึกถึงคนคนหนึ่งที่เป็นมือปืนรับจ้างและได้ใช้ชื่อนี้แต่คาร์เตอร์ก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันมือปืนคนนี้เนี่ยมันจะยังมีชีวิตอยู่ไหมแต่ในความสงสัยของคาร์เตอร์นั้นมันก็ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแต่พันตรีคอสโลวาก็ได้บอกกับคาร์เตอร์ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เจอในกระเป๋าของโปลีนั้นมันคือรูปของคนที่มีชื่อว่าโดนัลด์บราวน์ซึ่งเป็นหัวหน้า FBI คาร์เตอร์เลยคิดว่าคิวต่อไปที่นักฆ่าจะไปเก็บเนี่ยมันก็คือโดนัลด์บราวน์หัวหน้าของเขาครับหลังจากนั้นพันตรีคอสโลวาก็ได้เริ่มสืบหาข้อมูลของ Jackal แต่สิ่งที่เจอมันก็เลือนลางและพบแค่ว่ามี 6 คนเท่านั้นที่เคยเห็นหน้าของ Jackal แต่ที่โคตรยากไปกว่านั้นตอนนี้มันเหลือแค่1คนที่ยังมีชีวิตอยู่ในสหรัฐซึ่ง1คนที่ยังมีชีวิตก็มีชื่อว่าอิซาเบลล่าครับแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่รู้ว่าอิซาเบลล่าอยู่ไหนกันหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ FBI ก็ได้มาหาคนที่มีชื่อว่าเดแคนมาควีนครับที่เป็นนักแม่นปืนซึ่งตอนนี้กลายเป็นนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ในสหรัฐในข้อหาค้าอาวุธเถื่อนโดยมีแค่เดแคนที่เป็นคนที่รู้ที่อยู่ของอิซาเบลล่าแต่ทว่าการเจรจาในครั้งนี้เนี่ยก็จบลงไม่ดีนักเพราะตัวของเดแคนมันจะยอมบอกก็ต่อเมื่อตัวของมันได้เป็นอิสระครับและได้กลับไปยังประเทศของตนและในตอนที่ FBI กำลังจะเดินกลับไปนั้นเดแคนมันก็บอกว่ามันเป็นคนเดียวที่เคยเห็นหน้าของแจ็คเกิลเช่นกันและมันก็เป็นคนที่รู้ที่อยู่ของอิซาเบลล่าด้วยซึ่งมันก็ยื่นข้อเสนอ3ข้อไปซึ่งข้อแรกมันต้องการให้คาร์เตอร์ปลดกุญแจมือให้กับมันและพามันออกไปจากที่นี่ส่วนข้อ2มันต้องการเจอกับอิซาเบลล่าและข้อสุดท้ายมันอยากได้มีดโกนหนวดครับด้านคาร์เตอร์ที่ได้ฟังก็ตกลงนะครับและได้พาตัวของมันออกมาจากที่นั่นจากนั้นทั้งหมดก็มุ่งหน้ามาที่เวอร์จิเนียซึ่งเป็นบ้านของอิซาเบลล่าเมื่อเดแคนและพันตรีคอสโลวามาถึงกันแล้วพวกเขาก็แนะนำตัวกับจอร์จซึ่งเป็นสามีของอิซาเบลล่าครับในตอนที่เดแคนและอิซาเบลล่าได้เจอกันเดแคนก็วิ่งไปกอดเธอต่อหน้าของลูกและสามีของเธอครับจากนั้นพวกเขาก็เข้าเรื่องเกี่ยวกับแจ็คเกิลกันเมื่อคุยเสร็จพันตรีคอสโลวาก็ได้ปล่อยให้ตัวของเดแคนและอิซาเบลล่านั้นได้ใช้เวลาด้วยกันสักพักซึ่งทั้งสองคนก็ได้ออกมาเดินเล่นกันด้านอิซาเบลล่าได้ส่งกุญแจตู้เก็บของให้กับเดแคนไปโดยตู้เก็บของที่ว่านั้นมันก็อยู่ที่ท่ารถเมล์นอร์ฟอกครับอิซาเบลล่าได้บอกว่าข้างในนั้นมีหนังสือเดินทางและเงินสดอีก 10,000 ดอลลาร์เธอได้บอกให้เดแคนไปเอาของทั้งหมดที่ว่านั้นและหนีกลับไปยังไอร์แลนด์ซะ ตัดกลับมาที่สำนักงาน FBI หลังจากที่คาร์เตอร์ได้ข้อมูลเกี่ยวกับแจ็คเกิลมาแล้วทั้งหมดก็ได้มาประชุมด้านเดแคนได้แนะนำกับคาร์เตอร์ว่าตัวของแจ็คเกิลนั้นมักจะปลอมตัวเป็น4คน4แบบครับแต่ทว่าในที่ประชุมกลับมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าขบขันซะงั้นและทะนงตัวว่าพวกมันเนี่ยมีมือปราบฝีมือดีอยู่ครับที่จะสามารถคุมกันโดนัลด์บราวน์ได้ในขณะที่ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องขบขันนั้นเดแคนก็ย้ำอีกครั้งว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าแจ็คเกิลได้ข้อมูลของเป้าหมายเรียบร้อยเขาไม่เคยพลาดในการจัดการกับเป้าหมาย 100% จากนั้นหนังก็ตัดมาที่แจ็คเกิลหลังจากการตามเก็บเจ้าหน้าที่ที่เป็นเป้าหมายของเขาได้แล้ว เขาก็ปลอมตัวเป็นคนหลายคน โดยชื่อที่ตัวของแจ็คเกิลใช้บ่อยที่สุดนั้น ก็คือชาลีมารีด็อกและเจมส์เฮชลิกครับแจ็คเกิลได้ใช้ชื่อเหล่านี้ทำอะไรหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเช่ารถ ซื้อของสั่งทำอาวุธ หรือแม้แต่ขึ้นเครื่องบิน จากนั้นแจ็คเกิลก็ได้มาที่ผับเกย์แห่งหนึ่งครับ พี่แกเข้าไปตีสนิทกับเกย์คนหนึ่งและได้ขอนำบัตรมาด้วย และได้แอบมาขโมยบัตรพนักงาน โดยการทุบกระจกรถที่จอดอยู่หน้าผับครับ ในขณะที่แจ็คเกิลปลอมตัวเป็นชาลีและไปรับของที่ขนส่งนั้น เมื่อรับของเสร็จก็มานั่งจิบกาแฟ ก่อนจะพบว่าในตอนนั้นตัวของพี่แกเนี่ยกำลังโดนสะกดรอยตาม แจ็คเกิลจึงได้เข้าไปหลบในร้านคอม และทำการค้นหาข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับตำรวจครับ จากนั้นพี่แกก็ขับรถหนีออกมาจากที่นั่น และได้ขับไปยังลานจอดใต้ hotel เพื่อทำการพ่นล้างสีรถและทำการเปลี่ยนป้ายทะเบียน ในตอนนั้นตำรวจ3คนที่สะกดรอยตามแจ็คเกิลมานั้น ก็ได้แบ่งกันไปตามหาที่ลานจอดรถและด้านใน hotel แต่ทว่าตำรวจคนหนึ่งที่ได้มาหาที่ลานจอดรถ เขาก็เจอรถต้องสงสัยหนึ่งคัน เลยจะไปเปิดกระโปรงหลังรถเพื่อเช็ค แต่ทว่าแจ็คเกิลก็ได้วางสเปรย์พิษไว้ตรงที่เปิดด้วย และทันทีที่ตำรวจเปิดฝากระโปรงรถ ระบบพ่นสเปรย์ก็ทำงานขึ้น เมื่อตำรวจสูดเข้าไปเต็มๆ สุดท้ายตำรวจคนนั้นก็เสียชีวิต เรียกได้ว่าแจ็คเกิลเนี่ยแม่งโคตรฉลาดครับ ตัดกลับมาที่เดแคน ตอนนี้เขาก็อยู่กับ FBI บนเครื่องบิน รวมถึงพันตรีคอสโลวาก็อยู่ด้วย หลังจากที่พวกเขาได้ข่าวว่าข้อมูลของแจ็คเกิลได้หายไปจากมอนติออลแล้ว พวกเขาก็สั่งให้ FBI ตามหารายชื่อมาอีกครั้ง แม้ว่าเดแคนจะบอกว่าตัวของแจ็คเกิลเนี่ยไม่พลาด 100% พันตรีคอสโลวาจึงได้สวนกลับไป ว่าตัวของแกเองก็พลาดถึงโดนจับได้ ยังไงบักแจ็คเกิลมันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง เมื่อพูดจบเธอก็เดินจากไป ซึ่งในตอนนั้นเดแคนมันก็ถามประวัติเกี่ยวกับพันตรีคอสโลวากับคาร์เตอร์อีกครั้ง ด้านคาร์เตอร์เลยบอกว่าพันตรีคอสโลวาเนี่ยเป็นคนช่วยชีวิตเขาจากเหตุการณ์จับกลุ่มกาซี่เอาไว้ ส่วนด้านแจ็คเกิลหลังจากที่มันสั่งให้ช่างโรงกลึงทำของบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับปืนให้เรียบร้อย เขาก็ได้มารับและได้ขอแบบและแป้นกลับคืน แต่ทว่าช่างโรงกลึงมันก็เล่นตัว โดยการเอาแบบแป้นมาต่อรองกับแจ็คเกิลโดยเรียกราคา 100,000 ดอลลาร์ถึงจะให้คืนกลับไป ด้านแจ็คเกิลก็ตกลงรับข้อเสนอที่ว่านั้น และจะจ่ายเงินให้ครึ่งหนึ่งไปก่อน และได้บอกกับช่างไปว่าตัวของเขาเนี่ยต้องการสถานที่สำหรับทดลองอาวุธ ด้านช่างก็ตกลงและได้พาตัวของแจ็คเกิลนั้นมาทดลองอาวุธในสถานที่ห่างไกล ในตอนที่แจ็คเกิลกำลังจะเตรียมประกอบอาวุธนั้น บักลามอนที่เป็นช่างกลึงเนี่ยมันก็พูดไม่หยุดครับ แจ็คเกิลเลยสั่งให้มันหุบปากไปซะ นั่นก็เพราะว่าตัวของมันตื่นเต้นที่ได้เห็นอาวุธที่โคตรล้ำระหว่างนั้นแจ็คเกิลก็เชื่อมต่ออุปกรณ์และทำการทดลองยิง แต่ทว่ามันก็พลาดเป้าไป 3 มิลลิเมตร แจ็คเกิลจึงหันปืนมาที่ลามอน และสั่งให้ตัวของมันวิ่งไป เพื่อทดสอบระบบเร่งอัตโนมัติ แน่นอนว่าบักลามอนที่ได้ยินเนี่ยมันก็โคตรตกใจ แต่ด้วยความกลัวมันก็ต้องทำตาม เมื่อวิ่งไปถึงตำแหน่งที่ต้องการเรียบร้อย แจ็คเกิลก็บอกให้ตัวของมันถือซองบุหรี่ขึ้นมาเป็นเป้าด้วย เมื่อแจ็คเกิลยิงกระสุนเนี่ยมันก็ตัดแขนของลามอนเต็มๆ ซึ่งพี่แกก็กระหน่ำยิงไปใส่อีกครั้ง หลังจากที่ให้ลามอนวิ่งไปที่รถ ร่างกายของมันก็ถูกกระสุนเจาะระเบิดไปรูพุนนะครับ เรียกได้ว่าแทนที่ตัวของมันจะได้ตังค์กลับได้ความตายแทนซะงั้น ตัดกลับมาที่มอนทรีออลตอนนี้ เจ้าหน้าที่ FBI ก็ยังคงตามหาเบาะแสของแจ็คเกิลก่อนจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมบางอย่างเกี่ยวกับแจ็คเกิลพวกเขาจึงรีบใช้เฮลิคอปเตอร์เดินทางไปที่นั่น เมื่อทีม FBI มาถึงโรงกลึงของลามอนกันแล้ว พวกเขาก็เข้าไปตรวจค้นข้างใน และได้เจอเป็นอาวุธยิงไกลที่สามารถควบคุมการยิงจากระยะไกลได้ ซึ่งเดแคนก็ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับแปลนให้กับเจ้าหน้าที่ฟัง ส่วนทางด้านแจ็คเกิลตอนนี้ พี่แกก็มาติดต่อซื้อเรือ และทำการจัดเตรียมอุปกรณ์ทำการติดตั้งปืนเข้ากับผ้าใบของเรือ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จก็ล่องเรือออกสู่ทะเลสาบครับ โดยเปลี่ยนป้ายธงแคนาดาเป็นป้ายธงของสหรัฐ ในตอนที่แจ็คเกิลติดต่อไปหาใครบางคนนั้น พี่แกก็ได้รู้ว่าเดแคนเนี่ยเป็นคนชี้นำให้กับ FBI ตัดกลับมาที่เดแคนหลังจากที่ได้เบาะแสของไปเรียบร้อย พวกเขาก็มาหารือกันเกี่ยวกับการเดินทางของแจ็คเกิลครับ ด้านเดแคนมั่นใจว่าแจ็คเกิลได้ใช้เรือในการเดินทางเข้าสู่สหรัฐ แม้ว่า FBI จะมีความมั่นใจเกี่ยวกับการคุมเข้มที่โคตรหนาแน่น แต่พวกเขาก็พบว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการแข่งเรือในทะเลสาบมิชิแกน โดยเริ่มต้นที่แมคคินอและสิ้นสุดการแข่งขันที่ชิคาโกครับ โดยสิ่งที่เดแคนคิดมันก็ถูกต้อง 100%พอแจ็คเกิลได้แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มแข่งเรือใบ และสามารถผ่านการตรวจของตำรวจน้ำมาได้โคตรง่าย จากนั้นเจ้าหน้าที่ FBI คาร์เตอร์ พันตรีคอสโลวา และตัวของเดแคนก็ได้มายังท่าจอดเรือใบ ก่อนจะแยกย้ายไปตรวจค้นเรือที่มีพิรุธระหว่างที่เดแคนกำลังเดินตรวจไล่เช็ค เขาก็ได้ยินเสียงการปะทะเกิดขึ้น และได้มองไปเห็นแจ็คเกิล ในตอนที่เดแคนและแจ็คเกิลกำลังสบตากันนั้น แจ็คเกิลก็ชักปืนเตรียมจัดการกับเดแคนครับ แต่พันตรีคอสโลวาที่เห็นแบบนั้น ก็ตะโกนบอกเดแคนและยิงสกัดแจ็คเกิลเอาไว้ ด้านเดแคนที่เห็นว่าตัวของเขากำลังจะโดนแจ็คเกิลยิง เขาก็รีบกระโดดลงไปในน้ำ นั่นจึงทำให้พันตรีคอสโลวาและตัวของแจ็คเกิลเนี่ยได้ยิงต่อสู้กัน โดยในตอนที่แจ็คเกิลวิ่งหนีไปนั้น พันตรีคอสโลวาก็วิ่งไล่ตามมันไป แต่ทว่าแจ็คเกิลมันก็ขึ้นรถ และตัวของมันก็สามารถขับหนีไปได้ จากนั้นเดแคนก็มาขอคุยกับคาร์เตอร์ส่วนตัว พร้อมกับบอกว่าในทีม FBI มีหนอนบ่อนไส้อยู่ด้วย พอในตอนที่ตัวเขาได้เจอกับแจ็คเกิลนั้น ด้านแจ็คเกิลมันดูไม่มีท่าทีตกใจแม้แต่น้อย และดูเหมือนว่ามันเนี่ยเตรียมตัวมาเพื่อรอจัดการกับพวกเขาอยู่แล้ว แต่ทว่าคาร์เตอร์ก็เหมือนจะไม่เชื่อ พร้อมยืนยันกลับไปว่าคนของเขาซื่อสัตย์100%ก่อนจะบอกกลับว่าเดแคนเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องมากเกินไป แม้ว่าคาร์เตอร์จะรู้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเดแคนและอิซาเบลล่า ด้านเดแคนจึงได้บอกคาร์เตอร์กลับไปว่าแจ็คเกิลมันทำให้ลูกเขาต้องเสียชีวิต ซึ่งในขณะนั้นอิซาเบลล่ากำลังตั้งท้องอยู่ด้วย และตัวเขาก็ไม่ได้จะจับแจ็คเกิลเพื่อแก้แค้น เขาแค่อยากจะมีชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ครับ ส่วนทางด้านแจ็คเกิลหลังจากที่มันสามารถหนีมาได้ มันก็ได้มาที่ safe house เพื่อทำการเปลี่ยนตัวเองอีกครั้งนะครับ มันได้ปลอมทะเบียนรถเปลี่ยนรถและออกเดินทางโดยเรือข้ามฟากมา ตัดมาที่สำนักงาน FBI คาร์เตอร์ได้เปิดการประชุมเกี่ยวกับเทปบันทึกเสียงจากนิวยอร์กครับ โดยในเทปได้พูดถึงการเดินทางของโดนัลด์เกี่ยวกับการเดินทางไปเปิดงานในพิธีเปิดโรงพยาบาล เรียกได้ว่าทุกคนในที่ประชุมเนี่ยโคตรอึ้งและโคตรตกใจ ก่อนที่เจ้าของเสียงอย่างพลเอกมาริโตนอฟจะได้ออกมายอมรับ และถูกเชิญตัวออกไป ในตอนนั้นด้านคาร์เตอร์ได้บอกว่าเขาดักฟังทุกคนเพื่อความปลอดภัยขององค์กรครับและยังได้ตรวจค้นเอกสารเพิ่มเติมในบ้านของพลเอกมาริโตนอฟด้วย แม้ว่าแจ็คเกิลจะโทรมาหาพลเอกมาริโตนอฟ แต่ทว่าเบอร์นั้นมันก็ถูกระงับการใช้งานไปแล้ว เรียกได้ว่าหนอนบ่อนไส้ใน FBI นั้นก็คือพลเอกมาริโตนอฟนี่แหละนะครับ แต่สุดท้ายคาร์เตอร์ที่ดักฟังก็สามารถจับได้ด้านพันตรีคอสโลวาที่รู้แบบนั้นก็ได้เชิญอิซาเบลล่าและครอบครัวหลบออกไปอยู่ที่อื่นสักพักจนกว่าจะสามารถจับตัวของแจ็คเกิลได้หลังจากที่ตัวของคาร์เตอร์สั่งอพยพคนที่คาดว่าแจ็คเกิลจะรู้จักแล้วด้านเดแคนก็สอบถามว่าในบัญชีรายชื่อเนี่ยมันมี2หมายเลขที่เขาไม่รู้จักครับจึงถามกับคาร์เตอร์ไปด้านคาร์เตอร์ที่ไปเช็คก็พบว่ามันคือรหัสลับของ FBI ทันใดนั้นตัวของคาร์เตอร์เนี่ยก็รีบติดต่อไปยังสำนักงาน FBI พร้อมกับบอกรหัสเร่งด่วนครับก่อนจะพบว่าเจ้าหน้าที่ FBI คนหนึ่งนั้นได้เขียนเบอร์นั้นลงไปในรายงานการสัมภาษณ์อิซาเบลล่าด้านคาร์เตอร์และเดแคนที่รู้แบบนั้นก็รีบวิ่งไปขึ้นฮอทันทีพอรู้ว่าบักแจ็คเกิลเนี่ยน่าจะหาที่อยู่ของอิซาเบลล่าได้จากเบอร์โทรที่ FBI เขียนไว้ตัดกลับมาที่พันตรีคอสโลวาตอนนี้หลังจากไปส่งครอบครัวอิซาเบลล่าไปหลบที่อื่นเรียบร้อยพันตรีคอสโลวาก็เดินไปสำรวจรอบบริเวณบ้านก่อนจะพบว่าประตูหลังบ้านถูกเปิดทิ้งไว้ซึ่งพิรุธที่ว่านั้นมันก็ทำให้พันตรีคอสโลวาเนี่ยโคตรเอะใจมากก่อนที่ตัวคนนั้นจะเดินออกมาสำรวจนอกบ้านต่อครับและได้ standby ปืนขึ้นรอด้วยก่อนจะพบว่ามันเป็นเสียงของปีเตอร์สปูนเจ้าหน้าที่ FBI ที่กำลังเอาขยะไปทิ้งจากนั้นพันตรีคอสโลวาก็ได้เดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งและได้ยินเสียงเพลงดังออกมาจากนอกบ้านจึงรีบวิ่งออกไปเช็คก่อนจะพบว่ามีลำโพงขนาดใหญ่มาเปิดเพลงทิ้งเอาไว้ระหว่างที่วิ่งออกมาดูนั้นเมอร์ฟี่ที่เป็น FBI ที่อยู่ข้างในบ้านก็ถูกแจ็คเกิลกระหน่ำยิงใส่จนตัวของเขาเสียชีวิตเมื่อพันตรีคอสโลวารู้ว่าเมอร์ฟี่ไม่ได้ตามมาด้วยเธอกับปีเตอร์สปูนก็ได้วิ่งเข้าไปเช็คด้านในในตอนเข้ามาเช็คข้างในพวกเขาก็มองตามรอยเลือดของเมอร์ฟี่ไปแต่ก็ต้องตกใจอีกครั้งกับเสียงเพลงที่เปิดดังขึ้นครับระหว่างนั้นแจ็คเกิลมันก็ได้ใช้ปืนเก็บเสียงของมันเนี่ยจัดการกับปีเตอร์สปูนแต่พันตรีคอสโลวาก็ไหวตัวทันและสามารถหลบกระสุนได้และได้ยิงตอบโต้กลับไปแต่ในตอนนั้นพี่แกก็ยังไม่สามารถระบุตำแหน่งของแจ็คเกิลได้เลยเข้าไปหลบอยู่หลังโซฟาก่อนครับแต่ในตอนนั้นแจ็คเกิลมันก็ยิงทะลุโซฟาเข้ามาจนโดนตัวของคอสโลวาเต็มๆเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่น่าจะรอดแน่เลยสั่งเสียกับแจ็คเกิลไปว่าถ้าเกิดตัวของแกถูกเดแคนจัดการแล้วก็ให้คิดถึงเธอด้วยต่อจากนั้นเดแคนและคาร์เตอร์ก็ได้มาที่บ้านของอิซาเบลล่าโดยในตอนที่อยู่ของอิซาเบลล่าโดนเปิดเผยไปนั้นพันตรีคอสโลวาก็ได้พาอิซาเบลล่าและครอบครัวไปหลบที่สำนักงาน FBI ชั่วคราวครับเมื่อเดแคนและคาร์เตอร์มาถึงกันแล้วในตอนนั้นพันตรีคอสโลวาก็ยังไม่สิ้นใจ พวกเขาเลยได้พูดคุยกันเล็กน้อย แน่นอนว่ามันทำให้ตัวของเดแคนเนี่ยโคตรโกรธครับ และตอนนี้ตัวของเขาก็พร้อมจะไปล่าแจ็คเกิล เดแคนจึงได้ขอปืนจากอิซาเบลล่าเพื่อไปจบเรื่องนี้ครับ จากนั้นเดแคนและคาร์เตอร์เนี่ยก็ได้มาประชุมกับกองทัพสหรัฐและกองทัพรัสเซียครับ พวกเขาได้หารือกันถึงการคุ้มกันโดนัลด์และได้หารือกันเกี่ยวกับแผนการในการจับแจ็คเกิลด้วย ตัดกลับมาด้านแจ็คเกิลตอนนี้ มันก็ได้โทรศัพท์ไปหาดักที่เป็นเกย์ที่ตัวของมันได้นำบัตรมาจากผับครับ ซึ่งแจ็คเกิลมันก็นัดให้ตัวของดักมาดินเนอร์ด้วย แต่ทว่าในตอนนั้นตัวของดักก็มองไปเห็นใบหน้าของแจ็คเกิลที่เขากำลังออกประกาศจับอยู่ครับ ในตอนที่ดักกำลังตกใจอยู่นั้น บักแจ็คเกิลมันก็ได้ใช้ปืนเก็บเสียงจัดการกับดักจนเสียชีวิต แล้วปลอมตัวเป็นตำรวจมาเข้าร่วมพิธีเปิดโรงพยาบาลด้วย โดยในงานระหว่างเปิดโรงพยาบาลนั้น ภรรยาของประธานาธิบดีก็ได้มาเปิดงานที่นี่ ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ตัวของแจ็คเกิลต้องเก็บด้วย ในตอนนั้นประชาชนได้ต่างมารอต้อนรับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจอยู่นั้น บักแจ็คเกิลมันก็เริ่มปฏิบัติการทำการติดตั้งปืนจากระยะไกล ด้านเดแคนที่กำลังนั่งฟังข่าวสัมภาษณ์ภรรยาของประธานาธิบดีอยู่นั้น เขาก็ตกผลึกคำพูดของพันตรีคอสโลวาก่อนจะสิ้นใจได้ ว่าในตอนนั้นแจ็คเกิลเนี่ยมันได้บอกกับพันตรีคอสโลวาว่า พวกเขาไม่สามารถจะปกป้องผู้หญิงของคุณได้ ด้านเดแคนจึงฉุกคิดได้ว่าตัวของแจ็คเกิลเนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวเขาหรือว่าอิซาเบลล่าครับ แต่มันหมายถึงภรรยาของประธานาธิบดี เมื่อคิดได้เดแคนก็รีบแจ้งไปหาคาร์เตอร์ และได้บอกว่าเป้าหมายของแจ็คเกิลนั้น แท้จริงแล้วคือภรรยาของประธานาธิบดีครับ หลังจากที่รู้อย่างนั้นคาร์เตอร์และทีม FBI ก็รีบขึ้นฮอมาที่โรงพยาบาล แม้ว่าจะสั่งอพยพ แต่เดแคนก็สั่งห้ามไว้ว่าห้ามอพยพภรรยาของประธานาธิบดีครับ ไม่อย่างนั้นแจ็คเกิลจะเปิดฉากยิง และมันอาจจะยิงใส่ประชาชนได้ทุกเมื่อ ตัดกลับมาด้านแจ็คเกิลระหว่างที่ตัวของมันรอเริ่มปฏิบัติการนั้น รถสายตรวจก็ตระเวนมาถึงตัวของมัน เมื่อตัวของมันเห็นท่าไม่ดีแล้ว มันก็วิ่งมาหาสายตรวจก่อนจะพบว่า มีคำสั่งให้ตรวจหารถมินิแวนคันสีน้ำตาลครับ ด้านแจ็คเกิลจึงได้อ้างไปว่ารถคันนี้เนี่ยผ่านการตรวจเรียบร้อย และมีใบอนุญาตจอดรถ ด้านสายตรวจจึงไม่สงสัยและได้ไปค้นหารถมินิแวนคันต่อไป เรียกได้ว่าถ้าเกิดตัวของบักแจ็คเกิลไม่ได้ใบจอดรถของดักช่วยไว้ มันต้องโดนตรวจสอบ 100% ไม่นานนัก FBI ก็ได้รับรายงานว่าไม่เจอรถมินิแวนคันดังกล่าวครับ จากนั้นคาร์เตอร์ก็ส่งปืนให้เดแคนไว้ใช้ป้องกันตัว แม้ว่าตัวเขาจะเป็นนักแม่นปืน แต่ตัวเขาก็ไม่ได้จับปืนมาโคตรนาน ตั้งแต่ติดคุก เมื่อเฮลิคอปเตอร์บินมาถึงงานเรียบร้อย ทั้งหมดก็โดดลงมาจากข้างบน ส่วนหนึ่งแยกย้ายไปคุมกันภรรยาของประธานาธิบดี อีกส่วนได้ไปตามล่าตัวแจ็คเกิล ระหว่างที่ภรรยาของประธานาธิบดีกำลังขึ้นปราศรัยนั้น บักแจ็คเกิลมันก็เริ่มปฏิบัติการของมัน มันได้คุมปืนจากรีโมทและได้สั่งเปิดกระจกรถ มันทำการเล็งมาที่ภรรยาของประธานาธิบดี ก่อนจะกดยิง แต่ทว่าในตอนนั้นเดแคนก็เจอทางหนีของแจ็คเกิลครับ และยังตรวจเจอรถของมันด้วย จึงทำการยิงไปใส่รถคันที่ว่านั้น แม้ว่าจะเกิดความเสียหายบางส่วนไป แต่ระบบปืนกลที่ติดตั้งไว้ มันก็ยังสามารถทำงานต่อได้ แต่เมื่อระบบ sniper โดนทำลายไปแล้ว บักแจ็คเกิลมันก็เปลี่ยนโหมดเป็นปืนกล และได้กระหน่ำยิงมาตรงเวทีปราศรัยครับ ด้านคาร์เตอร์เมื่อเห็นแบบนั้น ก็กระโดดไปช่วยภรรยาของประธานาธิบดี จนสามารถหลบกระสุนของแจ็คเกิลได้ ในตอนที่มันกระหน่ำยิงไปทั่วอาคารนั้น เดแคนก็ส่งปืนให้กับเจ้าหน้าที่ และได้สั่งให้เขายิงระเบิดไป หลังจากที่ปืนกลโดนระเบิดเต็มๆ แจ็คเกิลมันก็เปลี่ยนชุดและหนีเข้าไปที่ร้านซับเวย์ครับ เพื่อทะลุไปยังรถไฟใต้ดิน แต่เดแคนที่รู้ก็ไล่ตามมันมาเรื่อยๆ แน่นอนว่าคนที่เยอะมันก็ตามหาโคตรยาก และใช้เวลาในการมองหาโคตรนาน ในตอนสบตากันตัวของเดแคนก็ตามล่าตัวของมันต่อครับ ซึ่งในตอนที่รถไฟกำลังจอดนั้น บักแจ็คเกิลมันก็กระโดดตัดหน้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ซึ่งเดแคนเนี่ยก็รอ และได้วิ่งตามรางรถไฟไป เมื่อเห็นเงาก็คิดว่าต้องเป็นบักแจ็คเกิลแน่ โดยในอุโมงค์รถไฟใต้ดิน ทั้งสองคนก็ไล่ล่ากันโคตรเดือดครับ เดแคนลั่นไกไปโดนขาของแจ็คเกิลเต็มๆ แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็มีรถไฟสวนเข้ามา แต่ในตอนที่รถไฟไปแล้ว เดแคนก็คาดกับแจ็คเกิลครับเพราะตัวของมันได้หลบเข้ามาในล็อบบี้ของผู้โดยสารได้ ในตอนเจอนายตรวจมันก็เก็บนายตรวจไป ซึ่งบักแจ็คเกิลมันก็จับตัวประกันไว้หนึ่งคน ด้านเดแคนได้วิ่งตามเสียงคนที่แตกตื่นไป และได้วิ่งตามรอยเลือดของแจ็คเกิลไปเรื่อยๆ ก่อนจะเจอว่าบักแจ็คเกิลนั้นได้จับตัวประกันเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้ มันได้ขู่ให้เดแคนวางปืนลงซะ เมื่อเดแคนวางปืนลงบักแจ็คเกิลเนี่ยมันก็ได้ปล่อยตัวประกันเช่นกัน จากนั้นมันก็สั่งให้เดแคนเนี่ยนั่งคุกเข่าลงครับ และได้เล็งปืนมาที่เดแคน แต่ทว่าในตอนนั้นอิซาเบลล่าที่แอบอยู่ข้างหลังนั้น ก็ลั่นไกใส่คอของแจ็คเกิลเต็มๆ แต่ปืนในมือของแจ็คเกิลเองนั้น ก็ลั่นไกไปโดนเดแคนเช่นกัน ด้านอิซาเบลล่าเลยวิ่งเข้าไปกอดเดแคนไว้ แต่ทว่าในตอนนั้นแจ็คเกิลเนี่ยมันก็ยังไม่สิ้นใจนะครับ มันชักปืนที่แอบไว้ขึ้นมา เพื่อจะยิงอิซาเบลล่า แต่เดแคนที่เห็นก่อนเนี่ยก็กระหน่ำยิงไปใส่ตัวของมันจนเสียชีวิต วันต่อมาหลังจากที่ตัวของเดแคนพักรักษาตัวเรียบร้อย เขาก็เจรจากับคาร์เตอร์ถึงเรื่องการอภัยโทษ ซึ่งคาร์เตอร์ก็ตอบกลับว่ามันไม่สามารถทำได้ และได้แสดงความเสียใจกลับไป แต่ถึงแม้ว่าเดแคนจะไม่ได้รับการอภัยโทษเนี่ย ตัวเขาก็ได้รับการติดคุกที่น้อยลง และได้สิทธิพิเศษในห้องขังด้วย คาร์เตอร์ได้บอกกับเดแคนไปว่า ถ้าต้องการจะหนีออกไปด้วยหนังสือเดินทางที่อิซาเบลล่าเคยให้กับเงินก้อนหนึ่งไว้ ก็สามารถทำได้ และตัวเขาจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นครับ เมื่อบอกลาเสร็จคาร์เตอร์ก็มาสั่งกาแฟกิน เพื่อปล่อยให้เดแคนหนีไป และเรื่องราวในหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 6.4 คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก 24%ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ